สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมแมนมีดเดินป่านะครับ วันนี้มีมีดพกสั้นสวยๆพร้อมของแถมนี่ของแถมสวยๆเสือซ่อนเล็บ มาแถมให้นะครับ รายการนี้ใครซื้อแถมให้เลย มาดูตัวมีดกันนะครับผมมาพร้อมปลอกหนังนะครับ แกะลายสีดำนะครับ ด้านหลังมีรูร้อยเข็มขัดพร้อมตัวล็อกนะครับหนึ่งตัว แน่นหนาแข็งแรงแน่นอนนะครับผม นี่เล่มนี้พิเศษนะครับสันท้ายแถมเชือกหนังวัวแท้นะครับพารากอตพาราคอตนะครับ นี่เลสรูปกะโหลกนะครับผมสวยๆเลยนะครับนี่ มาดูตัวมีดกันนะครับผม เล่มนี้ขนาดยาวรวม เก้าจุดเจ็ด นิ้วนะครับผม เก้าจุดเจ็ด นิ้วมีดพกสั้นนะครับ ใบมีด ดี ทู เช่นเดิมนะครับผมความยาวใบมีด ห้าจุดสอง นิ้ว ความกว้างของใบมีดอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม นิ้วนะครับกว้างนะครับสกรีนเลเซอร์ชื่อรุ่นนะครับชูเตอร์นะครับรุ่นชูเตอร์ มีกาดเป็นเหล็กนะครับผมนี่แข็งแรงสีเงินด้ามจับไม้แท้ยึดหมุดสองตัว ยาว สี่จุดห้า นิ้วนะครับยาวรวมทั้งสิ้น เก้าจุดเจ็ด นิ้วใบมีด ห้าจุดสอง นิ้ว สันหนา สี่ มิลนะครับเล่มนี้ตรงนี้ก็จะ slope ให้เล็กลง แข็งแรงนะไม่หนักตรงด้ามจับนี่เซาะร่องนิ้วนะครับเหล็กชิ้นเดียวตลอดเล่มนะครับนี่ เซาะร่องนิ้วสวยงามสันท้ายมีรูร้อยเชือกห่วงทองเหลืองนะครับ แถมเชือกหนังวัวแท้ไปให้นะครับพาราคอตนะครับรูปกะโหลก สวยๆเลยนะครับเล่มนี้ อันนี้ของแถมนะครับ มาดูความคมเล่มนี้กันเลยนะครับผมคมกริบนะครับคมกริบทุกเล่มรับประกันนะครับผม เล่มไหนไม่คมคืนเงินให้เลยนะครับ รับประกันให้ทุกเล่มนะครับผมความคมตรงปลายก็คมนะครับตรงปลาย เล่มนี้ราคา สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทรวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ มีดพกสั้นเหล็ก ดี ทู นะครับค่าความแข็งสูงนะครับแข็งแรงใช้งาน ได้จริงนะครับผมใช้งานหนักได้นะครับ อันนี้เป็นของแถมนะครับราคา ราคา สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทรวมจัดส่งด่วนได้มีดปอกหนังพร้อมกล่องอย่างดีแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เสือซ่อนเล็บอันนี้นะครับหนึ่งอันนะครับลายไม้สวยๆนะครับตรงนี้เป็นอันลอยสีทอง เปิดปิดด้วยระบบเกลียวนะครับนี่แน่นหนาไม่มีหลุดแน่นอนนะครับเป็นเกลียวรูเกลียวนะครับผม มองเห็นไหมครับ นี่เป็นรูเกลียวแบบนี้นะครับ นี่แน่นหนาแน่นอน เรียกเสือซ่อนเล็บนะครับ นี่แถมฟรีให้ไปเลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลย ตรงนี้เป็นเหล็กนะครับผมเหล็กปลายแหลมนะครับ ไม่เปิดคมนะครับ แต่ปลายแหลม นี่เอาไปจิ้ม เอาไปรับคมได้นะครับผม ไม่ยากนะครับผมเหล็กไม่แข็งมากนะครับสแตนเลส แถมฟรีให้ไปเลยพร้อมกับมีดเล่มนี้นะครับ เสือซ่อนเล็บ ขนาดยาวอยู่นะครับนี่ ดูวัดจากนิ้วมือครับวัดจาก มีดผมไม่ก็ได้วัดมาแถมให้ฟรีนะครับผม สนใจทักมาได้นะครับ ทาง ไลน์ หรือทาง Facebook หรือว่าเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม สี่ แมนมีดเดินป่านะครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท รวมส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ ได้มีดได้ปลอกพร้อมของแถมสามอย่างนี้เลยนะครับผม สองอย่าง สองอย่างครับผม นี่ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม และจะนำมีดสวยๆมาลง ให้ชมกันทุกวันนะครับ ช่วงนี้ขายทาง YouTube ไม่ค่อยได้นะครับ ไม่เหมือนตอนแรกๆ ไม่ค่อยมีลูกค้าใหม่เข้ามาซื้อบางทีก็ท้อนะมีแต่คนเก่าๆที่เคยซื้อกลับมาซื้อนะครับผม ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวจะ นำมีดราคาถูกๆมาเสนอ ปนกันไปนะครับผมจะได้ เผื่อเจอคนชอบของถูกของแพงก็แล้วแต่นะครับ คุณภาพอยู่ตามราคานะครับ แต่ความคมนี่คมกริบทุกเล่มขึ้นชื่อว่ามีดแมนมีดเดินป่านี่รับประกันความคมให้ทุกเล่มนะครับ เล่มไหนไม่คมผมไม่เอามาขายนะครับผม รับประกันของใหม่คมกริบสวยตรงปกให้ทุกเล่มอีกเช่นเคยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สนใจเล่มนี้ทักมาได้เลยนะครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทรวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทาง พร้อมเสือซ่อนเล็บระบบเกลียว ไม้แท้ลายสวยนะครับ แต่ละอันก็จะลายไม่เหมือนกันนะครับผม สนใจทักมาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ